เป็น AL ศูนย์ นะครับ สี่ร้อย จี เอช นะครับ กินไฟแค่ ร้อย วัตต์ รายได้ สองหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งจุดหก เดือนคืนทุน มูลค่าเหรียญตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันจาก หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วต้องดูคลิปก่อนซื้อจะได้รู้ว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้าง สวัสดีครับ เจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะ เรามาเปิดตัวเครื่องขุด Bitcoin ใหม่อีกแล้ว ไม่ใช่ขุด Bitcoin หรอก จริงๆเขาเรียกเครื่องขุด Bitcoin แต่แต่ละเครื่องเนี่ยขนาดขุดต่างกันนะครับ วันนี้นะจะมาดูเหรียญที่เปิดตัวใหม่นะฮะที่ให้ขุดนะครับ จริงๆเหรียญเปิดมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเปิดให้ขุดนะครับ อ่าตัวแรกที่เราเปิดตัวไปนะคือ AL Box นะครับ ในเหรียญนี้คือ AL Box รองลงมานะครับ ก็คือ AL หนึ่ง นะฮะ Iceriver จะยอมได้ไงนะ หลังจาก GoShell เปิดไปแล้วนะครับอ่า Bitmain เปิดไปแล้วนะครับ Iceriver ก็ออกมานะครับ คือ AL ศูนย์ เดี๋ยวเราไปดู AL ศูนย์ กันเลยนะครับ นี่คือ AL ศูนย์ นะฮะก็คือขุดเหรียญ ALPH นะครับ ตัวนี้นะแรงขุด สี่ร้อย จี เอช นะครับ กินไฟ หนึ่งร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ ราคาเครื่องนะฮะถูกมากๆนะน้ำหนักเอ่อเครื่อง สองจุดห้า โล ถ้าน้ำหนักแพ็กเกจ สามจุดแปด โลนะครับ พี เอส ยู สิบเก้าถึงยี่สิบ โวลต์ แล้วก็รองรับไฟ ร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ อุณหภูมิที่วางได้คือ ศูนย์ถึงสี่สิบ องศานะฮะ นี่คือ AL ศูนย์ นะครับ มันดียังไงนะ ไปดูรายได้กัน ตอนนี้ AL หนึ่ง นะครับของ Bitmain เนี่ยก็คือขึ้นอันดับหนึ่งของแรงเอ่อรายได้เลยนะฮะ รองมาก็คือเอ่อเป็นเคส ห้า Pro นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เคส ห้า Pro ก็จะมี AL Box ทู นะฮะ แล้วก็ AL ศูนย์ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง AL ศูนย์ ตัวนี้ราคามาดีมากๆนะครับ อ่า ราคาเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันว่าเท่าไหร่ ตอนนี้ให้ดูรายได้ก่อนนะฮะ รายได้คือ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อวันนะครับ หรือประมาณวันละประมาณพันหนึ่งนะฮะ เดือนหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับ หรือรายได้ต่อเดือนนะครับ อยู่ที่ราวๆ สองหมื่น ต่อเดือนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออัปเดตรายได้นิดนึงนะฮะ ตัว AL ตัวท็อปนะฮะ ห้าจุดสิบห้าจุดหก นะฮะ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับ อ่ะ เราอัปเดตตัว AL รายได้ตอนนี้นะครับ หลักล้านนะครับ ตัว AL หนึ่ง นะฮะ ก็คือ เอ่อ สิบห้าจุดหก ที เอช นะครับ สามพันสี่ร้อย วัตต์นะฮะ ราคาล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับ รายได้ล้านหนึ่งนะฮะ หักค่าไฟเหลือล้านหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสอง เดือนคืนทุนไม่หักไฟ หนึ่งจุดสอง ไฟฟ้า หนึ่งจุดสอง นะฮะ อันนี้คือ AL หนึ่ง นะครับ ก็ที่จะบอกนะครับเออเราอัปเดตรายได้ลงไปนะฮะ อ่า รายได้ก็คือที่หลักล้านแล้วนะครับ หนึ่งจุดสอง เดือนนะ ไปดู AL Box ทู นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบ จี เอช นะครับ สามร้อยหกสิบ บาท แสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ารายได้ สี่หมื่นแปดพัน นะหักค่าไฟเหลือ สี่หมื่นเจ็ดพัน สองจุดแปด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สองจุดแปด เดือนไฟฟ้า สองจุดเก้า เดือนนะฮะถ้าใครลงนะครับ ตัวนี้นะ A ตัวบล็อกนะครับจะส่งเลยนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่บล็อกเนี่ยจะเป็นล็อตสิงหานะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเป็น AL ศูนย์ นะครับ สี่ร้อย จี เอช นะครับกินไฟแค่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับราคา สี่หมื่นสองพัน นะ หักค่าไฟอ่ารายได้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะหักค่าไฟเหลือ สองหมื่นหกพัน หนึ่งจุดหก เดือนคืนทุนแม่ไฟก็ หนึ่งจุดหก เดือนไฟฟ้าก็ หนึ่งจุดหก เดือนนะครับ แล้วก็ AL Box ตัว สามร้อยหกสิบ จี เอช นะครับ อ่าตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะรายได้ สี่หมื่น สองหมื่นสี่พัน นะฮะค่าไฟเหลือ สองหมื่นสามพัน สามจุดหนึ่ง เดือนคืนทุนแม่ไฟ สามจุดหนึ่ง ไฟฟ้าก็ สามจุดสาม เดือนนะครับถ้าจะคืนทุนเร็วผมว่าตัว AL Box ขุดตอนนี้จะคืนทุนเร็วกว่านะครับรายได้ สี่หมื่นแปดพัน เลยนะในตอนนี้นะเดี๋ยวเราส่งด่วนให้นะครับถ้าใครสนใจ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะฮะแต่วันนี้เรามาพูดถึง AL ศูนย์ ล็อตสิงหานะครับ สี่ร้อย จี เอช นะครับกินไฟหนึ่งร้อยวัตต์ราคา สี่หมื่นสองพัน นะ อ่า วันนี้เดี๋ยวทำให้ สี่หนึ่งเก้า นะฮะอ่า สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ราคารายได้ สองหมื่นเจ็ดพัน หักค่าไฟ สองหมื่นหกพัน หนึ่งจุดหก เดือนคือดุลแม่ไฟ หนึ่งจุดห้า เดือนไฟฟ้า หนึ่งจุดหก เดือนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่มาแรงในตอนนี้นะครับรายได้ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ คืนทุนหนึ่งเดือนแต่แต่ลืมนะครับล็อตสิงหาเนี่ยมี AL หนึ่ง ลงมาด้วยนะครับผู้เล่นรายใหม่นะครับซึ่งแรงกว่าตัวนี้เยอะนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะในการคืนทุนอาจจะยาวขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องลุ้นกันดูว่าอนาคต ALPH จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะถ้าเราขุด ALPH เนี่ย เอ่อ รายได้นะครับตอนนี้มันเยอะจริงนะฮะเดือนละล้านเลยตัว AL หนึ่ง นะฮะส่วนตัว AL เอ่อศูนย์นะครับรายได้ก็อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ซึ่งก็เยอะนะครับอ่า หรือแล้วเหรียญที่มันขุดได้เนี่ย ALPH มันเป็นยังไงนะครับ เอเทียมนะครับที่ขุดได้มีที่ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ถ้า ALPH เนี่ยเป็นเหรียญที่เอ่อเปิดมานะครับสักพักแล้วนะฮะ ตัว Exchange ที่รองรับก็จะมี Gate ไอ โอ เอ็ก นะครับงั้นใช้ Gate ไอ โอ ได้ Uniswap ได้นะครับ อ่ามูลค่าเหรียญตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ด สิบ บาทนะครับ อ่าราคาเพิ่งขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เนี่ยราคาขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันจากหนึ่งดอลลาร์นะครับ อ่าน่าเก็บสะสมอยู่เหมือนกันนะครับตัวตัวเหรียญนะฮะ อ่าหรือจะขุดเอาหรือจะซื้อผ่าน Gate ไอ โอ ก็ได้นะครับได้ทั้งสองอย่าง ตัวนี้ ตัวนี้ข่าวก็คือเป็นเหรียญออกมาให้ขุดโดยเฉพาะนะครับ ก็ไม่มีไม่มีการปิดแต่อย่างใดนะ ก็จะมีความผันผวนของราคาเหรียญที่เป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ ในการขุดนะครับ อืม แล้ว pool ที่ขุดได้ล่ะนะครับ pool ที่ขุดได้นะครับ ALPH นะฮะ ก็จะมีตัวของอ่า Hello Miner นะครับ ดี เอ็กซ์ Pool นะครับ Hum Pool นะครับ แล้วก็อ่าประมาณนี้นะฮะสาม pool หลักๆนะครับ ที่ขุดได้ ตัวนี้จะยังไม่มีในเวียนะฮะ ก็ไปถ้าแนะนำนะฮะ ไป Hum Pool ก็ใช้งานง่ายใช้ร่วมกับตัวของ Kaspa ได้เลยนะครับ ไป Register นะครับอ่าเพราะว่า Hum Pool เนี่ยจะมีแอปด้วยนะทุกคนสามารถโหลดแอป Monitor ได้นะ ขุด Kaspa ได้ขุด ALPH ได้นะครับ แล้วขุดเสร็จไปไว้ไหนนะ ก็จะต้องเอามาใส่ไว้ที่ gate dot io นะครับอ่ามามาใส่ไว้ที่ gate dot io นะ หรือไปเอา X ไอตัว wallet gate dot io มาใส่นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้า Hum Pool ให้ดูทำการล็อกอินนะครับ ให้อ่า register ก่อนแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับอ่ะหลังเราล็อกอินเสร็จนะฮะก็เข้ามาที่ Hum Pool นะครับ ก็จะมีเหรียญอ่า Kaspa หรือ ALPH ให้ขุดนะครับ ก็จะมาดูแรงขุดตรงนี้นะ แล้วก็ดูตัวของเอ่อ address นะครับ เราก็สร้างขึ้นมาตามนี้นะ ที่เราจะใช้ขุด username นี้นะฮะในการใส่เครื่องนะครับนี่ตัวอย่างก็อ่าสามารถ copy ตัวนี้ pool นะครับ แล้วก็ใส่ username นี้ก็ขุดได้นะครับ แล้วก็มาที่ payment นะครับอ่า payment ก็จะเป็นส่วนของจ่ายเหรียญออกนะครับ เราก็สามารถตั้งจ่ายได้ ถ้าขุดเข้ามาแบบ login นะครับ เราก็ไป account setting นะครับ เพื่อตั้งค่าในการจ่ายนะ แล้วก็มาที่ ALPH นะครับ แล้วก็สามารถใส่นะ change payout address นะครับ ใส่ address ที่เราจะให้โอนไปหลังขุดได้นะครับ หรือ Kaspa ก็เหมือนกันนะก็ add address เข้าไปหลังขุดได้นะครับ ว่าไปขุดไปที่ไหนนะฮะ อ่า มันก็จะโอนไปที่นั่น หรือถ้าใครไม่อยาก register นะครับ จะใช้แอปไม่ได้นะ ก็สามารถขุดได้เหมือนกัน ใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ที่เป็น ALPH ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวกระเป๋า address นะครับ มาใส่ตรงนี้อ่ากระเป๋า address ที่จาก gate dot io นะครับ มาใส่ใส่เครื่องก่อนแล้วก็มาใส่ค้นหาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูแรงขุดนะครับ อ่าตัวเลขกระเป๋าก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะนี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่ dashboard นะฮะอ่าไปที่หน้าแรกของ Hum Pool ก่อนนะฮะมาใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็กด search เนี่ยเราก็จะเห็นแรงขุดที่เข้ามาใน address นี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นการขุดง่ายๆแบบไม่ต้องล็อกอินเลยนะฮะ อันนี้ก็ง่าย อ่ะประมาณนี้นะครับการขุดด้วย AL ศูนย์ นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ รายได้สูงมากในตอนนี้นะอ่ะที่เราบอกในตอนนี้เพราะอะไรนะครับเพราะอนาคตนะฮะอ่าถ้าเราดู pool ก่อนตอนนี้แรงขุดมันแค่หนึ่ง พี เอช นะครับถ้า Bitmain ผลิตเอ่อตัว สิบห้า พี เอช ออกมาพันตัวเอ่อ สิบห้า ที เอช ออกมาพันตัวนะครับเท่ากับแรงขุดจะกลายเป็นอ่าเพิ่มขึ้น สิบห้า พี เอช นะฮะก็เพิ่มจากเดิม สิบห้า เท่าและรายได้ตอนนี้ที่หนึ่งล้านนะครับ ที่หนึ่งล้านของ AL หนึ่ง นะฮะ ของ AL หนึ่ง ที่หนึ่งล้าน อาจจะลดลงได้ถึงสิบห้าเท่านะครับ ถ้าหนึ่งล้านนะหารด้วยสิบห้านะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ หกหมื่น นะครับใน AL หนึ่ง นะ แล้วถ้าเกิด AL ตัวของ AL ศูนย์ ล่ะจะเหลือเท่าไหร่นะ AL ศูนย์ ตอนนี้ได้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเราก็เอาไปหารสิบห้าดู นะครับก็จะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อวันเออ อาจจะเหลือที่ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะครับต่อเดือนนะอาจจะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้อันนี้ก็เป็นข้อ อ่า ต้องกังวลนิดนึงนะครับเมื่อเครื่องลงระบบหมดแล้วนะครับรายได้อาจจะตกเยอะจริงๆอันนี้เป็นการประมาณการนะครับเขาจะผลิตไม่ถึงพันเครื่องก็ได้อาจจะห้าร้อยเครื่อง อ่ะก็รายได้อาจจะยัง สามพัน อัพนะครับหรือรายได้อาจจะยัง อ่า แสนอัพอยู่นะฮะซึ่งเรายังไม่รู้กำลังผลิตของ Bitmain ของ Iceriver ของ เค เอ Box ที่แน่นอนนะครับงั้นรายได้เรายังฟันธงไม่ได้ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะฮะก็ เป็นการพิจารณาเอาไว้นะครับว่ามันโอกาสจะลงได้ขนาดนี้นะ หรือเราจะไปดูที่อ่าหรือเราจะลองมาดูที่ตัว What to Mine นะครับในการคำนวณสดๆนะครับ เราเอา ตรงนี้ออกนะครับแล้วเราเพิ่มแรงขุดเป็น สิบเท่านะฮะ ตัวของ สิบห้า หก ที เอช นะครับจากรายได้หนึ่งล้านนะ จะเหลือเท่าไหร่นะครับไปดูนะอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันนะ สี่ร้อย จี เอช นะครับง่ายสุดนะฮะหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ถ้าดิฟเพิ่มสิบเท่านะฮะ รายได้ของเขาจะเหลืออยู่เดือนละประมาณ เจ็ดสิบสี่ดอลลาร์นะฮะอ่า ถ้าดิฟเพิ่มสิบเท่าจริงๆนะครับ คูณ สามสิบเจ็ด นะฮะ ก็อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ โดยประมาณนะ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ วันนี้ก็ลาไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ มีคลิปใหม่แล้วจะมารีวิวนะฮะ แล้วต้องดูคลิปก่อนซื้อนะ จะได้รู้ว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะฮะ วันนี้ลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ